สวัสดีครับพี่น้องครับสำหรับผู้ติดตาม ช่องลูกข้าวเหนียวสายอีสานครับผม วันนี้นะครับกสิมาแชร์ประสบการณ์นะครับ ประสบการณ์เกือบที่จะสูญเสียงัวนะครับ อันเป็นที่รักนะครับงัวตัวนี้นะครับ เป็นงัวเลือดร้อยนะครับ เกือบแม่นตายครับผมเกือบแม่นตายนะครับถ้าเห็นมาท่านนะครับก็ถือว่าฝากเป็นอุทาหรณ์สอนใจนะครับสำหรับพี่น้องคนเลี้ยงงัวนะครับเฮาอยา เอินไว้ในละ เอินว่าต้องรอบคอบต้องระมัดระวังนะครับงัวตัวนี้นะครับ ผมซื้อมานะครับเกือบ สามแสนนะครับลูกเอ็กซเรย์แปดสองห้านะครับ พี่น้อง นะครับข้างหลังผมเนี่ยนะครับ คือเหตุการณ์มันเกิดจากว่า มันเข้าไปขัดคอกครับผม เพราะคอกผมนะครับเล็กเล่านะครับเดี๋ยวพี่น้องนี่ครับ เกือบตายนะครับพอดีพ่อแม่ผมนะครับ เพิ่นเฝ้าอยู่คอกงัว เห็นเหตุการณ์นั้นก่อนนะครับ ก็เลย ซอยชีวิตได้ท่านนะครับเอาออกได้ท่านถ้างั้นนะครับคงจะเสียเงิน สามแสนไปนะครับก็ถือว่า เป็นอุทาหรณ์สอนใจเป็นบทเรียนนะครับ ที่ผมจะต้องมาหาแนวทางนะครับ ปรับปรุงแก้ไขนะครับ ข้อของผมนะครับบ่ให้มันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นอีกนะครับ เพราะว่า ถ้าเฮานะครับสูญเสียเงิน สามแสนไปพี่น้องครับ ผมคือสมมติกำลังใจในการเลี้ยงงัวต่อไปครับ เดี๋ยวจะเบิ่งว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นอย่างไรผมเดี๋ยวมาเบิ่งนำกันครับ ครับพี่น้องครับ นี่ครับ ที่ผมเสริมเหล็กข้างล่างนะครับเนาะแต่ก่อนที่ผมเฮ็ดคอกนะครับ พี่น้องที่เห็นว่า แต่ ต้นปีนะครับ ที่ผมเฮ็ดคอกนะครับ เพราะว่าผมวางแผนว่าผมเสียเทคอนกรีตนะครับ พอดีงบหมดก่อนนะครับ ก็เลยเฮ็ดให้นะครับ ใส่พื้นดินไปก่อนนะครับบัดที่นี่นะครับ พื้นเล่านะครับเล่าแรกนะครับ เล่าแรกจากพื้นดินนะครับ ตอนแรกผมเฮ็ดไว้สามสิบเส้นครับพี่น้องครับ มาที่นี่นะครับ <laughs> มันพื้นดินนะครับเนาะเวลาเฮาตักขี้งัวขี้หยังออกไปแล้วนะครับ ดินมันตำไปเรื่อยครับผมมันเลยเฮ็ดให้เกิดช่องว่างหลายกว่าเก่าครับ งัวผมนะครับ งัวนี่ครับ มันบ่หูอีโหนอีเหนียนะครับ มันนอนนะครับ มันนอนแล้วโผล่หัวเข้าไปนะครับโผล่หัวเข้าไปในช่องนี้ครับ ติดไปเกือบครึ่งตัวครับ เข้าไปเกือบครึ่งตัวนี่ออกบ่ได้ครับ พอดีพอผมไม่เห็นเหตุการณ์ก่อนนะครับพอกับแม่ผมไม่เห็นเหตุการณ์ก่อนนะครับ ก็เลยนะครับซอยกันดึงออกมาได้นะครับก็ถือว่าเป็นการ ซอยเหลือชีวิตนะครับ ได้ท่านนะครับ ถ้าหากว่าเมื่อใดเมื่อหนึ่งนะครับ ที่เฮา บ่เห็นงัวของเฮานะครับ ที่เฮาบ่เห็นงัวของเฮาที่มัน ติดคอกติดซอกนี่อยู่ครับ ผมก็คือจะเสียงัวตัวนี้ไปนะครับ จากงัวราคามูลค่านะครับ ผมซื้อมาเนี่ยครับเกือบสามแสนครับลูกเอ็กซเรย์แปดสองห้านะครับ แต่คงสิเสียเงินส่วนนั้นไปนะครับ มาที่นี่นะครับ ผมก็เลย นี่ครับ ให้พ่อเพิ่นเอาเหล็กนะครับ เหล็กเหล้านะครับ มาผูกไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าผมมีโครงการอยู่ครับ มีโครงการว่าสิเทคอนกรีตนะครับผมว่าจะเทขึ้นมาจากสิบเซนนะครับ มันสิเฮ็ดให้ เกิดนะครับช่องว่างนี่หน่อยลงนะครับนอกช่องว่างระหว่างพื้นกับเหล็กราวแรกนะครับ พี่น้องครับ นี่คือเหตุการณ์นะครับ ที่เฮาบ่อยากให้มันเกิดขึ้นนะครับ ของคนเลี้ยงงัวนะครับ เพราะว่า ทุกช่องนะครับ งัวนี่มันโผล่หัวเข้าไปนะครับ มันถอยออกบ่ได้คือคนนะครับพี่น้องครับมันก็สิดิ้นอยู่หันแหล้วครับดิ้นอยู่หันค่าเล็กอยู่นี่ครับผม ดิ้นไปบ่ได้นะครับท้องอืดท้องบวมตายเสียชีวิตครับ นี่คือ เฮากับป้องกันไว้ครับพี่น้องครับ ทุกคนนะครับ คนเลี้ยงงัวนะครับก็บ่อยากให้เกิดการสูญเสียนะครับ เพราะว่าการสูญเสียแล้ว มันคือเงินทองนะครับ คือการลงทุนของเฮานะครับ ที่ต้องเสียไปนะครับ ตัวนี้นะครับคือลูกรักของผมนะครับ ที่ ผมได้ซื้อมาไว้ใน ในคอกครับผม V plus V ของพีทวีศักดิ์นะครับ เอ็กซเรย์ แปดสองห้าครับ ตัวนี้นะครับมูลค่านะครับเกือบ สามแสน บาทนะครับเนาะที่ผมซื้อมาตั้งแต่ยานมแปดเดือนครับ เกือบแล้วครับพี่น้องครับ เกือบเสียมั่วไปนะครับ ถือว่าโชคยังดีนะครับโชคยังดีที่มีคนเห็นท่านนะครับนี่ครับก็เลย ผูกเล็กไว้นะครับ พี่น้องครับ ผมแนะนำว่า เล่าแรกนะครับกับพื้นดินหรือพื้นปูนเฮานี่อย่าให้เกินสิบห้าเส้นครับพี่น้องครับถ้าเกินสิบห้าเส้นเนี่ยวัวมันมีโอกาสที่จะมุดหัวเข้าไปนะครับเนาะมุดเวลามันนอนมันยังนะครับ มันมุดหัวเข้าไปแล้ว เฮาก็ ป้องกันไว้ครับเพราะว่าอย่าให้เกินสิบห้าเส้นจากพื้นดิน เดี๋ยวต่อไปนะครับ ผมมีงบมีทุนนะครับ ผมก็ สีมาเทคอนกรีตครับเทคอนกรีตให้มันพื้นมันสูงกว่าเก่าเนาะถ้าพื้นสูงกว่าเก่าก็จะลดช่องว่างนะครับนะนี่ครับพี่น้องครับคลิปนี้นะครับ ผมก็เลยมาอยาก มาฝากมาเตือนนะครับ ให้พี่น้องนะครับ ให้พึงระวังเพราะว่าผมเห็นในกลุ่มงัวนะครับกลุ่มซื้อขายงัวเฮานี่แหละมาแชร์ประสบการณ์ว่างัวติดซอกติดไม้นะครับตายนะครับ มันคือความสูญเสียนะครับ เพราะว่า ถ้าเกิดการสูญเสียนั้นมันหมายถึงเงินถึงทอง หมายถึงการลงทุนของเฮาครับพี่น้องครับครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ ฝากแจ้งเตือนนะครับ พี่น้องครับอย่า ระว่างใจนะครับ อุบัติเหตุนะครับ มันเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อนะครับงัวเนี่ยนะครับ มันบ่หูภาษีภาษาอย่างนะครับเนี่ยมันอยากนอนมันก็นอนไปตามภาษาของมันนะครับ มันถอยหลังมันยางออกบ่ได้คือคนนะครับ มันดิ้นอย่างเดียวนะครับ มันดิ้นอย่างเดียวครับพี่น้องครับนะเกือบเนาะเกือบเนาะ นะ แปงแซงนะครับน้องแปงแซงเกือบแล้วครับ นะมูลค่าเกือบสามแสนนะครับตั้งแต่เป็นใช้เป็นสาวเด้นะครับ แต่ตอนนี้ผมก็จะว่าขายดอก <laughs> เลี้ยงไว้ประดับคอกประดับบารมีไว้ครับพี่น้องครับงัวเลือดลอยนะครับความฝันของคนเลี้ยงงัวนะครับคือแต่ก่อนผมก็เลี้ยงงัวลูกผสมกันครับพี่น้องครับวันนี้ก็เลยมีความฝันอยากมีงัวเลือดลอยครับก็เลยซื้อน้องตัวนี้ละมานะครับน้องแปงแซงนะครับ แปงแซงนะครับเอ็กซเรย์แปดสองห้านะครับแม่เขาเป็นสายวินเชสเตอร์นะครับฮะอย่าน้ำกันโดนเด้อเดี๋ยวจะป้องกันไว้นะครับว่าให้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอีกครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับกับพี่น้องครับกลับไปของงัวจากของนะครับ ไปเช็คเบิงว่ามันมีช่องว่างให้งัวเฮาได้มุดหัวเข้าไปบ่นะครับถ้ามันสูงเกินไปนะครับก็หาแนวไปเฮ็ดกันไว้นะครับจะให้งัวเฮาเกิดอุบัติเหตุนี้เกิดขึ้นมานะครับบ่อยากให้เกิดการสูญเสียครับผมสำหรับคลิปนี้ครับกับพี่หลายผมขอกล่าวลาและสวัสดีครับผม สวัสดีครับ